สวัสดีค่ะประวาน สวัสดีค่ะออโต้ สวัสดีค่ะต้น
สวัสดีครับครู
สวัสดีค่ะ เข้ามาสี่คน สามคน <laughs> ปมลุม ต้นทำไมมันมืดงั้นนะห้องอ่ะ เปิดไฟยัง อ๋อ เปิดห้องสว่าง อ่า เดี๋ยวทวนเรื่องเอ่อตารางสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตารางสอบปลายภาค เดี๋ยวเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงตารางสอบทวนให้อีกรอบหนึ่งกับผู้คุมสอบนะคะ ว่าผู้คุมสอบเป็นใครแล้วหนูก็เข้าลิงก์ตามนั้นนะคะ เดี๋ยวจะลงตอนเย็นหลังจากที่พี่น้อยลงวิดีโอไปแล้ว มันจะได้ไม่ไปทับ อ่า มันจะได้ไม่ไปทับ แต่ว่าถ้าแต่ว่าพวกตารางสอบขอบข่ายอ่ะก็อยู่ในโน้ตอ่ะหนูไปดูในโน้ตได้เลย อ่า เดี๋ยวพี่น้อยจะลงให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อจะง่ายต่อการดูนะนะคะ ก็ตารางสอบก็เหมือนเดิมตามนี้นะคะ สอบนอกตารางเราสอบไปแล้วนะ ก็จะเหลือตรงส่วนที่เราสอบคือวันที่สองวันพุธวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์สามวันเลยนะคะอ่ะดังนั้นเนี่ยไปดูอีกทีหนึ่งนะว่าสอบวิชาอะไรบ้าง ฉบับหนึ่งสอบก่อน ฉบับสองนะคะ สอบตามมาทีหลังนะคะ ครึ่งวันที่วันที่สามช่วงบ่ายนะ จะเป็นฉบับที่สองนะคะดังนั้นเนี่ยตรงนี้ไปดูตารางสอนอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะลงให้ตอนเย็นหลังจากที่ลงวิดีโอแล้วนะอ่ะนอกจากนั้นนะคะ อันนี้คือตารางคุมสอบ เดี๋ยวจะส่งไปในอ่าในห้องทีหนึ่งนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ส่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆจะได้ไม่งงก็คือส่ง อ่า ส่งหลังจากที่ส่งวิดีโอของเย็นนี้ปุ๊บเนี่ยพรุ่งนี้หนูจะได้ดูได้นะคะ อ่าพรุ่งนี้จะได้แบบว่าสะดวกต่อการได้ได้ดูว่าต้องเข้าของใครนะคะ อ่ะก็จะเป็น อ่ะเดี๋ยวขยายให้ใหญ่ขึ้น วันที่สองนะคะ ก็จะเป็นครูครูแอนนะคะ อ่ามิสแอนนะคะ เดี๋ยวก็อ่ะก็ใช้ลิงก์มิสแอนเดี๋ยวก็ลิงก์เดี๋ยวส่งมาให้ทีหนึ่งส่งพร้อมกับตารางอันนี้แหละนะคะ อ่าวันที่สองถึงสี่มีนาคมนะคะ อ่ะก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สอบปลายภาคของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อ่ะก็เหลืออีกสามวันอึดใจนะ อ่ะทีนี้ ทุกครั้งอ่ะหนูคุ้นแล้วเนาะว่าเวลาสอบเวลาอ่ะหนูตารางดูตารางเวลา เวลาค่อนข้างเยอะคือแต่ละวิชาเนี่ยจะใช้เวลาทั้งหมดคืออย่างเช่นภาษาไทยเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะคะคณิตศาสตร์หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะแล้วก็มาวิทยาศาสตร์ฉบับที่หนึ่งร้อยยี่สิบจะมีวันที่สองวันที่สามมีนาคมที่อ่ะเวลานะคะสังคมเนี่ยเก้าสิบภาษาอังกฤษเก้าสิบนะคะแล้วก็ภาษาไทยเก้าสิบนะคะเห็นไหมคะแล้วก็วิทย์ฉบับที่สองก็คือเก้าสิบเพราะตรงนี้มันจะมีอ่าถ้าฉบับที่สองน่ะตรงช่วงหลังกินข้าวเนี่ยมันจะมีข้อสอบ ฉบับที่สองเนี่ยจะมีข้อสอบถ้าเป็นวิทยาศาสตร์เนาะจำได้ใช่ไหมคะว่ามีสามสิบข้อแต่ฉบับที่หนึ่งนั้นมันมีสี่สิบข้อนะคะ อ่าแล้วก็มาวันที่สี่อีกก็จะมีบางวิชาอย่างเช่นคณิตศาสตร์เนี่ยยืนพื้นเลยคือหนึ่งร้อยยี่สิบนาที นะเพราะว่ามันเป็นโจทย์ปัญหานะประวัติศาสตร์ก็ค่อนข้างยากนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบนาที แล้วก็พักหนึ่งชั่วโมงหกสิบนาทีแล้วก็มาต่อด้วยอังกฤษฉบับที่สองนะคะดังนั้นเด็กๆจะเห็นว่า ข้อสอบเดี๋ยวนะดูวิทยาศาสตร์ฉบับที่สอง วิทยาศาสตร์ฉบับที่สองจากที่มีน้อยแจ้งไปตามจุดประสงค์ของปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่อ่ะในรายการนั้นเนี่ยนะคะมันคือสามสิบนะแต่ในนี้เขาเขียนว่าสี่สิบไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวหนูลองดูดีๆนะคะอ่าเพราะในนั้นมันคือสามสิบข้อนะคะฉบับที่สอง จุดประสงค์อ่าของอัครสังฆมณฑลนะคะ อ่าแต่ตอนนี้เป็นเป็นสี่สิบนั่นแสดงว่าเป็นแปดสิบไม่แน่ใจว่าเขาปรับข้อสอบหรือเปล่าอ่าแต่ตามจุดประสงค์ที่มีน้อยแจ้งไปก็คือสามสิบ สี่สิบแล้วก็สามสิบนะคะของวิทยาศาสตร์นะ อ่าอันนี้ก็คือฝากเด็กๆไปด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็ หวังว่าให้เด็กๆไปทบทวนเนื้อหานะคะนะคะให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ทบทวน ให้มากหน่อยนะคะเพราะว่าเนื้อหาปลายภาคค่อนข้างเยอะนะคะก็หวังว่าเด็กๆจะทำข้อสอบได้ดีนะคะตั้งใจทำมีสมาธิในการทำนะคะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะในเนื้อหาทั้งหมดนะคะอ่ะมีใครจะถามอะไรมีไหมคะเดี๋ยวหนูจะได้เรียน conversation ค่ะไม่มีนะ ไม่มีนะคะก็ขอให้เด็กๆโชคดีในการสอบนะตั้งใจทำนะคะ เข้าซูมเหมือนเดิมทำข้อสอบไม่เสร็จเข้าซูมครั้งที่สองนะคะครั้งที่หนึ่งยังไม่เสร็จเข้าซูมครั้งที่สองแล้วแจ้ง อ่ะครูผู้สอบนะคะว่าส่งข้อสอบเสร็จแล้วนะคะจะได้ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่าเมื่อกลางภาคที่แล้วเนี่ยมี ข้อสอบไม่เข้าในระบบสองคนจำได้ไหมคะอ่า ดังนั้นเนี่ยนะคะเจ้าตัวคงจำได้นะคะดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ส่งข้อสอบแจ้งครูผู้คุมสอบด้วยนะคะโอเคนะคะขอให้เด็กๆโชคดีในการสอบค่ะสวัสดีค่ะ